สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคลายฉงนนะครับ รายการที่จะมาคลี่คลายทุกความฉงนสงสัยของเพื่อนๆให้หมดไปนะครับ และนี่ก็ใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้วนะครับ ผมก็เป็นคนจีนเพราะฉะนั้นผมขอแต๊ะเอียกับเพื่อนๆ เอ๊ะ หรือว่าอั่งเปา เอ๊ะ แต๊ะเอีย เอ๊ะ อั่งเปา เอ๊ะ ตกลงมันเรียกว่าอะไรกันแน่นะ แต๊ะเอียหรืออั่งเปา
555INFINITY
<laughs> ล้อเล่นนะครับ ผมว่าผมพูดธรรมดาแบบนี้ดีกว่านะครับ เพราะขืนถ้าผมพูดแบบนั้นทั้งวิดีโอไปผมว่าเพื่อนๆจากที่จะเข้าใจจะกลายเป็นยิ่งงงไปเลยนะครับแน่นอนครับวันนี้รายการคลายฉงนเราเนื่องจากในช่วงวันที่ผมลงคลิปวิดีโอนี้มันอยู่ในช่วงเทศกาลตรุษจีนพอดีนะครับผมก็เลยจะมาคลายฉงนว่าแต๊ะเอียกับอั่งเปา มันแตกต่างกันอย่างไรบางคนก็เรียกแต๊ะเอียบางคนก็เรียกอั่งเปา มันเหมือนหรือต่างกันยังไงวันนี้คลายฉงนมีคำตอบมาฝากนะครับแน่นอนครับว่าเพื่อนๆน่าจะต้องรู้กันอยู่แล้วว่าตรุษจีนนี่คือเทศกาลของคนจีนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคำว่าอั่งเปาและแต๊ะเอียมันก็มาจากภาษาจีนนั่นเองนะครับซึ่งเป็นภาษาจีนแต้จิ๋วนะครับเริ่มที่คำว่าอั่งเปาก่อนนะครับแปลทีละตัวเลยนะครับคำว่าอั่งแปลว่าสีแดงครับส่วนคำว่าเปาแปลว่าซองหรือว่ากระเป๋านั่นเองครับเมื่อนำคำว่าอั่งเปามารวมกันก็แปลง่ายๆครับแปลว่าซองสีแดงครับก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับว่าในเทศกาลตรุษจีนจะต้องมีการให้อั่งเปากันกับเด็กๆนะครับก็นั่นแหละครับเวลาเขาให้ก็ให้เป็นซองสีแดงนะครับนี่ครับคือความหมายของอั่งเปาครับส่วนคำว่าแตะเอียนะครับแตะแปลว่าทับหรือกดครับเอียแปลว่าเอวครับแตะเอียเอามารวมกันก็แปลว่าของที่มากดทับที่เอวครับ ฮะมันคืออะไรอ่ะคือเข็มขัดเหรอไม่ใช่ครับคำว่าแตะเอียนี่ต้องย้อนกลับไปถึงเมืองจีนในสมัยก่อนเลยนะครับเพื่อนๆเคยดูหนังจีนไหมครับแล้วเห็นเงินของจีนที่มันเป็นเหรียญกลมๆแล้วว่ามันมีรูสี่เหลี่ยมตรงกลางนะครับเงินหยวนจีนสมัยก่อนนะครับที่มันคล้ายๆแผ่นเหล็กแผ่นโลหะอะไรสักอย่างเล็กๆนะครับนึกออกไหมครับถ้านึกไม่ออกก็นี่เลยนั่นแหละครับคือธรรมเนียมปฏิบัติสมัยก่อนนะครับผู้ใหญ่มักจะนำเงินเหล่านี้ร้อยเป็นพวงยาวๆครับแล้วมอบให้กับเด็กครับเมื่อเด็กได้รับนะครับเด็กก็จะเอามาผูกที่เอวครับมันเลยเป็นที่มาของคำว่าแตะเอียครับหรือว่าได้รับเงินมาก็มาผูกที่เอวนั่นเองนะครับแต่ปัจจุบันนี้มันก็ไม่มีแล้วนะครับไอ้เงินกลมๆแล้วมาผูกที่เอวนะครับความหมายของมันในปัจจุบันก็เลยหมายความว่าเงินที่อยู่ในซองนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอั่งเปาหมายถึงซองสีแดงครับส่วนแตะเอียหมายถึงเงินที่อยู่ในซองนั่นเองครับเอามารวมกันครับแล้วก็มอบให้เด็กครับนั่นแหละครับคือความหมายของอั่งเปาและแต๊ะเอียนะครับแต่มันก็อย่างที่ผมเคยพูดไปในหลายๆวิดีโอนะครับว่าการสื่อสารนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือความเข้าใจครับปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าจะอั่งเปาหรือแต๊ะเอียทุกคนก็เป็นอันเข้าใจกันหมดนะครับว่ามันคือการให้เงินกับเด็กครับไม่ว่าจะให้เงินเปล่าๆเลยหรือให้ด้วยซองแดงก็ตามเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเรียกว่าอั่งเปาหรือแต๊ะเอียก็ไม่ผิดครับไม่มีผิดครับเรียกได้หมดเลยครับในเมื่อปัจจุบันนี้ทุกคนเข้าใจตรงกันนะครับแต่ความหมายของอั่งเปาและแต๊ะเอียก็รู้ไว้เป็นความรู้ประดับตัวนะครับมีคำนึงเคยพูดไว้นะครับเขาบอกว่าอั่งเปาเนี่ยมันมีวันหมดอายุนะครับนั่นก็หมายความว่าเขาจะให้เฉพาะเด็กเล็กๆเท่านั้นนะครับถ้าคุณโตเป็นผู้ใหญ่มีหน้าที่การงานทำแล้วนั่นแปลว่าคุณจะต้องให้เงินกับรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วนะครับไม่ใช่ว่าไปรับจากผู้ใหญ่อีกแล้วนะครับมันเลยเป็นที่มาของคำว่าแต๊ะเอียมีวันหมดอายุนะครับซึ่งผมยังอายุ12เองครับก็ยังเป็นเด็กอยู่ใครอยากจะให้อั่งเปาผมก็ได้นะครับผมพร้อมรับเสมอครับ นอกจากนี้นะครับมีคนถามว่าเราควรจะให้อั่งเปาเนี่ยเท่าไหร่ดีนะครับมันไม่มีกำหนดตายตัวครับอยากให้มากให้น้อยนี่แล้วแต่ฐานะหรือว่าความเหมาะสมนะครับบางทีคนที่ไม่ค่อยจะมีเงินนะครับแต่เขาอยากจะให้จริงๆก็ให้ไปเลยครับ100 200ครับเด็กที่ได้รับทุกคนดีใจอยู่แล้วครับส่วนใครที่มีฐานะมากๆหน่อยจะให้เยอะหลักพันหลักหมื่นก็ว่ากันไปครับก็แล้วแต่เพราะยังไงมันก็คือลูกหลานตัวเองนะครับแต่ตามความเชื่อของคนจีนนะครับเขาขอให้เป็นเลขคู่ครับเลขคู่เป็นเลขที่เป็นสิริมงคลนะครับอาจจะให้200 400 800อะไรประมาณนี้นะครับแต่เลขนำโชคส่วนมากที่คนจีนเขานับถือคือเลข8นะครับเพราะในภาษาจีนนี่เลข8หมายถึงความมั่งคั่งความร่ำรวยนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะให้อั่งเปากับผมก็ให้มาได้เลยนะครับแต่ว่าอย่างต่ำก็ต้องเป็น 80,000 นะครับ ล้อเล่นครับนอกจากการให้เงินกันแล้วนะครับมันจะมีการอวยพรกันครับและผมก็คิดว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะเคยได้ยินคำนี้นะครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นั่นแหละครับเป็นคำฮิตที่ทุกคนมักจะชอบพูดกันนะครับส่วนความหมายของคำนี้เพื่อนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับก็แปลว่าขอให้โชคดีมั่งมีในปีใหม่นี้นะครับนั่นแหละครับคือความหมายทั้งหมดและความแตกต่างของอั่งเปาและแต๊ะเอียนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะหายฉงนสงสัยแล้วนะครับยังไงก็ขอให้มีความสุขสนุกตลอดเทศกาลตรุษจีนนี้นะครับขอให้ได้แต๊ะเอียหรืออั่งเปากันเยอะๆทุกคนนะครับและถ้าใครมีเยอะมากพอเหลือก็แบ่งผมมาได้นะครับเพราะผมแก่แล้วอุ้ยไม่ใช่แก่เพราะผมก็เป็นคงจริงเหมือนกันนะครับ <laughs> ยังไงผมก็ขอพูดอีกสักครั้งหนึ่งละกันนะครับว่าซิงเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ